How to เป็นศูนย์กลางจักรวาล ง่ายมาก เริ่มจากข้อที่ 1 ปั้นเรื่องตัวเองให้เวอร์ที่สุด ไอเบาๆก็ทำเหมือนใกล้ตาย แล้วโพสต์ลงทุกโซเชียลว่าเศร้ามาก ขอพื้นที่ให้คนอ่อนแอคนนี้บ้าง ข้อที่ 2 ทำตัวเป็นเหยื่อระดับจักรวาล มีปัญหาอะไร อย่าโทษตัวเอง ให้โทษดวง โทษนาซาหรือโทษพระเจ้าไปเลย ข้อที่ 3 โชว์อีโก้เหมือนลากเกียร์ห้ายาวๆ ไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไร วกกลับมาที่ตัวเองให้ได้เสมอ เช่น เพื่อนบอกว่า หมาตาย เราตอบกลับไป อ๋อตอนฉันซื้อหมาตัวแพงกว่านั้นตั้ง2เท่าเลย เสียใจหนักกว่าเยอะ ข้อที่ 4 เรียกร้องให้ทุกคนยอมรับเรา แต่ตัวเองไม่ต้องยอมรับใคร โลกนี้มันแคบเกินไปสำหรับความยิ่งใหญ่ของฉัน ข้อที่ 5 อ้างว่าเป็นคนพิเศษ เพราะโหราศาสตร์บอกมา ราศีพิเศษดาวตกใกล้ยูเรนัสไง มันทำให้ฉันฉลาดลึกซึ้งสุดๆ ข้อที่ 6 ถ้าไม่มีใครสนใจ ก็สร้างดราม่าเองเลย แกล้งป่วยก็ได้ ตัดเพื่อนปลอมๆก็ได้ แล้วโพสต์เศร้าๆ ว่า ขอโทษที่ฉันดีเกินไปสำหรับโลกนี้ ข้อที่ 7 ประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่า ใครไม่แคร์ฉันไม่มีค่าพอจะอยู่ในชีวิตฉัน แล้วอัปโหลดรูปตัวเอง Photoshop เวอร์เงยหน้าประหนึ่งเทพธิดา แค่นี้ ศูนย์กลางจักรวาลก็เป็นของคุณแล้ว